สวัสดีครับ ป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ Kawasaki W800 Special Edition สีดำนะครับ รุ่นปีผลิตปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ รถปีนี้สภาพแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีการเข้ามาบ่อยๆนะครับ คันนี้นะครับรถใช้งานอยู่ 6,000 โลแท้ๆเลยนะครับ สภาพรถตัวจริงนะครับ สวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ ใครที่กำลังหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ คันนี้ผมขอนำเสนอในราคา 219,000 บาทนะครับ 219,000 บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้เงินดาวใช้อยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์ 2015 ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ ทางร้านเรานะครับ เช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์คันนี้แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าสนใจจะมาชมรถตัวจริงก็สามารถมาชมได้ที่ร้านเราเลยนะครับ ร้านเราอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ 62/2 เลยขึ้นมา 200 เมตรนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือติดริมถนนใหญ่เลยนะครับ ถ้าชอบรถสวยสภาพดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ